คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูนะสาวป่านนะคะ สาวป่านกำลังป้อนข้าวลูกนะคะ ตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะ สาวป่านก็ป้อนข้าวลูกอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกเวลาเลยนะคะ นี่ ลูกสาวป่านก็
สวัสดีค่ะดูนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
มาค่ะกินข้าวค่ะ
ค่ะ
ฝนก็ตกบัดนี้
เห็นไหมคะ สาวป่านนะคะ
ฝนก็ตกยุงก็เยอะ
<laughs> ค่ะ กำลังป้อนข้าวหม่ำหม่ำข้าวลูกนะคะหม่ำแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กิน ข้าวนะคะ ไม่ดื้อนะคะ
รู้เลยไม่ดื้อ
ค่ะ สาวป่านก็กำลัง ป้อนข้าวนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวป่านก็
อยู่แล้วนะ
หม่ำข้าวนะคะ ตามภาษาเด็กๆนะคะ
มาเร็ว
กินข้าวไปแล้วก็เล่นไปค่ะ นี่ค่ะ ต้องนั่งกินข้าวเลยนะลูกจะได้โตไวๆนะคะ มากินข้าวเลย นี่ค่ะ
ๆได้โตไวๆป้าบุญถิ่นบอก
ค่ะ จะได้โตไวๆนะคะ ว่านอนสอนง่ายค่ะ จะได้โตไวๆเป็นสาวไวๆนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
หม่ำข้าวเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยก็ต้องหิวข้าวเป็น เพราะว่าตอน ค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ำแล้ว ลูกๆก็หิวข้าวแล้ว ค่ะ เด็กๆนะคะ ตามภาษาเด็กก็เล่นไปกินไปนะคะ ค่ะ เล่นไปกินไป มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันเร็ว
ข้าวกับแม่บุญถิ่นเร็ว
จะได้ไวๆจะได้โตไวๆว่านอนสอนง่ายนะคะนี่ค่ะ สาวป่านก็ เลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงลูก สาวป่านนะคะ ลูกสาวป่านนะคะ
เมื่อไหร่แม่บุญถิ่นจะมีคนดูถึงพัน คนติดตามถึงพัน
ยังไม่มีคนติดตามเลย เข้ามาในช่องแม่บุญถิ่นด้วยนะคะ แม่บุญถิ่นก็มาหาคลิปทุกวันทุกวันเลยนะคะ แต่ยังไม่มีใคร
พรุ่งนี้ก็มาอีก
ค่ะ จะมาทุกวันเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวให้ช่องใหญ่ๆดันให้
ลูกสาวป่านนะคะ นี่ค่ะ ตามภาษาเด็กนะคะ ตามภาษาเด็ก กินข้าวไปแล้วก็เล่นไป
อ่ะ
ค่ะ
มัม
มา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  กินข้าวเร็วๆ จะได้โตเร็วๆ
อยู่ไวๆ
ค่ะ
จะได้แข็งแรง
นี่นะคะนี่ค่ะ
ต้องคีบได้เยอะ
สาวปานก็ทำ YouTube ไปด้วยแต่ว่าสาวปานนี้เก่งมากๆเลย พูดก็เพราะ ทำอะไรก็เป็นแต่แม่บุญถิ่นทำอะไรก็ไม่เป็นก็อยากจะทำเป็น
โอ้ยเดี๋ยวก็เป็น
YouTube กับเขานะครับเข้ามาตั้งนานแล้วก็ยังไม่มีใคร มากดไลค์กดแชร์ให้เลยนะคะ ค่ะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะไม่ท้อนะคะไม่ท้อค่ะ จะทำไปเป็น ไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็จะทำนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กนะคะภาษาเด็กนะคะ เด็กก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไร้เดียงสานะคะเด็กค่ะ ถ้าเราไม่ป้อนถึงเขาหิวอย่างไรเขาก็ไม่กินนะคะถ้าเราไม่ป้อนข้าวค่ะ เพราะว่าเด็กก็เล่นตามภาษาเด็กค่ะ ฝนก็ตกนะคะตอนนี้ฝนก็ตกนะคะจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้แล้วนะคะ
มาเด้อฝนตกเด้อ ลงมา
มาเด้อมาเด้อฝนตกแล้วเด้อ
ออกไปเด้อ
เด็กนะคะเด็กยังไงก็เป็นเด็กค่ะ สาวปานก็ต้องไล่ป้อนข้าวนะคะ เพราะว่าให้เขานั่งอยู่กับที่เขาก็คงไม่นั่งแล้วค่ะ สาวปานนะคะนี่ก็บ้านสาวปานนะคะสาวปานก็เก่งมากเลยนะคะ เป็นสาวที่เก่งมากเลย ค่ะสาวปานก็เหมือนกันนะคะไม่ท้อค่ะทำ YouTube แต่ว่าเขาทำเป็นนะคะเขาเก่งค่ะ เขาเก่งแต่แม่บุญถิ่นนะคะ ไม่เก่งค่ะ แต่ก็จะพยายามนะคะจะพยายาม ไม่รู้อะไรก็ให้มาถามเขานี่แหละค่ะ เขาก็ช่วยดันช่วยเชียร์ ให้เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นค่ะ เขาก็ให้กำลังใจแม่บุญถิ่นนะคะแม่บุญถิ่นก็จะทำต่อไปนะคะ สาวปานก็ต้อง เดินไปให้ ถ้าไม่เดินไปป้อนนะคะเขาก็ไม่กินนะคะเพราะว่าเด็กคนนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะกินข้าวสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นเด็กที่ ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงค่ะ
มาเด้อ
นี่ค่ะ ฝนก็ตกนะคะนี่ค่ะฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตกค่ะฝนก็ตก แม่บุญถิ่นก็กลับบ้านไม่ได้นะคะ ก็เลยมาอยู่ที่บ้านสาวปานนะคะ ทีแรกว่าจะกลับบ้านก่อนย่าหนิงนะคะ แต่พอมาถึงที่นี่ก็ฝนก็ตกฝนตกแล้วก็ มารออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ฝนซาซะก่อนนะคะค่อยกลับค่ะ ค่ะคลิปนี้สั้นๆพอแค่นี้ก่อนนะคะกดเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ แม่บุญถิ่นก็จะรอนะคะ รอ ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่ เข้ามาอยู่ในช่องแม่บุญถิ่นนะคะ แม่บุญถิ่นก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ สวัสดีจ้า